สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแนนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้รถเก๋งมาแล้วนะคะ pre-order ได้ด้วยนะคะ วันนี้น้องแนนจะมารีวิวคันนี้ให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้ Honda Civic นะคะ คันนี้รถปี 2012 นะคะ สีขาวๆแบบนี้นะคะ สีเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนะ คันนี้รถปี 2012 นะคะ สภาพเดิมๆ สีเดิมเลยนะคะ ในส่วนของยางนะคะอันนี้ได้ยาง Bridgestone ด้วยนะคะแม็ก Honda ยางรอนะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ห้องโดยสารเขาสักหน่อยนะคะ ตามมาเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปนะคะ ตัว E ภายในหรูหราแบบนี้เลยนะคะ ดูเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์แค่หลักหมื่น หน้าจอ touch screen นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะคะ เบาะหนังทั้งคันนะคะ หล่อมาก ใครอยากได้แบบนี้นะคะ รีบทักมาเลยนะคะ 0814999044 นะคะ เลขไมล์70,000 เท่านั้น สภาพ 90% เลยนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากนะคะ เบาะหนังยังไม่ขาด โอ้โห สวยงามเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะ ในส่วนของด้านท้ายของเขานะคะ ตามมาเลย นะมาเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องแนนเปิดให้ดูนะคะ ด้านท้าย หล่อๆแบบนี้นะคะ ไฟโฉบเฉี่ยวสไตล์ Honda เลยทีเดียวนะคะ คันนี้เป็น Civic หล่อๆเลยนะคะ เก็บของด้านหลังสัมภาระกว้างขวางนะคะสะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้รถปี 2012 นะคะ ใครอยากได้แบบนี้นะคะ pre-order ได้โทรมาเลยค่ะ 0814999044 ขอสายน้องแนนได้เลยนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ มีนาคมนะคะ ยกทัพรับโปรปังช่วยผ่อน 5 งวดนะคะ น้ำมันจัดให้เลยนะคะ ตามโปรโมชั่นนะคะสำหรับคันนี้ถ้าลูกค้าอยากได้รถแบบนี้รีบทักมาเลยนะคะ มีทุกสาขานะคะของเรานะคะ รถเก๋งรถกระบะนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะน้องแนนพูดผิดพลาดประการใดนะคะ ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย